ดูกากเจียวครับ ร้านนี้มีชื่อว่า ก๋วยเตี๋ยวไก่เก๋ๆยังไงก็10 บาท ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ ยังมีก๋วยเตี๋ยวราคา10 บาทอยู่ พิกัดก็อยู่ที่สี่แยกก่อนที่จะเข้าไป วัดหลวงพ่อสมหวังนะครับหรือวัดกลางเมืองพระ ข้าวแห้ง10 บาท ก็มีด้วยนะครับ ก็จะมีราคา10 20 30อันนี้คือ10 บาทเนาะ
10 บาทจ้า
ขายตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
โหเปิดร้านเปิดประมาณ10 โมงครึ่งอะค่ะ
อ๋อ แล้วปิดกี่โมงครับ
เต็มที่ก็บ่าย 2 โมงค่ะ
โอ้ วันหนึ่งก็เปิดไม่กี่ชั่วโมงเหมือนกันเนาะ
ใช่ เพราะว่า แม่ค้า ต้องไปขายลูกชิ้นทอดอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ มีหลายธุรกิจว่างั้น
<laughs>
ลูกชิ้นนี่ขายที่ไหนครับ
เยื้องๆกันตรงนั้นนะคะ
อ๋อ
ลูกชิ้นก็ไม้ละ5 บาท
ครับ
แดงอันนี้ยกไปก่อน
มีวันหยุดไหม
ไม่มีค่ะ นอกจากแม่ค้าป่วย
ไม่มีวันหยุดด้วยนะครับ
<laughs> อันนี้10 บาทนะคะ พริกป่นเองถั่วจะคั่วเอง
ครับ เพราะเห็นวัตถุดิบแล้วก็
ใช่ กระเทียมก็จะคั่วใหม่ที่เจียวใหม่ทุกวัน
ครับ ความสะอาดสะอ้านนี่ แน่นอนจริงๆ ถ้ามาที่ร้านแล้วอย่านึกว่าฝนตกนะครับ
<laughs> แม่ค้าเปิดสปริงเกอร์
ลดความร้อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูความสะอาดครับ นี่คือปริมาณ10 บาทนะครับ งงมาก ดูน่ากินมากเลย นี่คือปริมาณ20 บาทนะครับ นี่เดี๋ยวมาลองข้าวแห้งกันก่อน10 บาท ข้าวแห้ง ข้าวเขาเนี่ย ข้าวเขาดีมากแล้วก็ เขาจะเป็นข้าวแห้งแบบ ธรรมดานะจะไม่ใช่เหมือน แถวแม่กลอง แต่ก็ถือว่า กินได้เลย นี่นะ ข้าวดี นี่คือต้มยำ เขาจะมีต้มยำแล้วจะมีต้มส้มด้วยนะ ดี ตัวเล็ก ลวกเส้นดี กากหมู
ใส่ชามนะ
นี่เส้นเล็กแห้ง คนกินเต็มร้านเลยเขาเปิด10 โมงนะครับ ช่วงเช้าต้องไปช่วยพ่อทำขนมหวานก่อน เนี่ยอะไรก็ไม่ต้องปรุงเลย นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่
แดงถ้าแกว่างเดี๋ยวส่งมา
กากหมูดีมาก น้ำซุปก็ดี